เอา ปัตตานีเขาก็จะมาดูดสระกันออก อันนี้สระใหญ่ครับ น้ำยังเต็ม นี่สระอันนี้สระแม่ผมแต่น้ำยัง ดูเยอะเยอะมากครับ เยอะ
ครับ
โอ้
ครับ
ข้างนอก
เพราะว่า
ฮะ
นอนที่ไหน
ข้างนอก
หัวพญานาคกำลังเคลื่อนทัพ
ตื่นมาปั๊บ พ่อพี่นอนสองนอน
ฮะ พ่อหนาว พ่อเลยเข้าไปนอนข้างใน ถ้าไม่หนาวก็
ถ้ามันหลับเลยก็ไม่เป็นไรหรอก
มันมันรับนี่แล้วมันตื่นแล้วตื่นอีกอยู่
แล้ว กบมันแอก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 อยู่แหละ
ก็
เวลาร้องร้องรัว
สวัสดีครับสวัสดี
มันนั่นแหละทำลายธรรมชาติ
น้ำมันไปมันไหลไปทางไหนนี่
เดี๋ยวมัน
ไหลลงสานู่นแหละ
มันน่ะทำลายธรรมชาติ
ให้มันพุ่งไปสานู่น
ก็ไป
จม ลึกหนึ่ง
หาท่อนใหม่ไปไปขยงขยงไอ้ไอ้ล้อรถนะ อืม ท่อนนี้ได้ป่ะเนี่ย ทำไปถึงสายพานมันอยู่ไหน โอ้นั่นพอเลยเห็น แล้วอย่างนี้ พอเลยนะ
นั่นละเออ นี่แหละกูลืมไม้ออกมาตัวลงแรง ตื่นเข้าจักเพื่อใดมาลักวานโตอีก
ไหน
นี่แหละ
น้ำเด็กน้อยก็ไม่ได้เอามาครับ
โอ้ตรงมามา
อืม
โทรศัพท์ดิ มกโทรศัพท์มึงอะ
กูก็มีโทรศัพท์นี่
โทรหาของกูปะ บอกวิทย์มาเนี่ย
โทรหาเมียมึงกับเบอร์เมียมึงมีป่ะ เมียไปไหน
มีมีเบอร์กูแหละ เบอร์เมียกูจำไม่ได้หรอก เนี่ยสักลังงามเนี่ยคุณบอก โทรไหม
วันนี้ก็จะ
โอ้มันก็กดไปทีละกูก็หูว่า
พูดอะไรวะ
ฮะ
อิหยัง
ไอ้เบอร์กูอยู่ไหน
เบอร์มึงก็ซื้อมึงเดี๋ยวเนาะ มึงก็เสิร์ชหาเอาติ จำชื่อของบ่
ภาษาอังกฤษนะ
ตั้งภาษาอังกฤษไว้หรือเปล่าบ่รู้ ไปหาหาบ่พอ
เออหาหายากเลย
กูใส่ ใส่ทั้งชื่อจริงทั้งนามสกุล
กูได้ซื้อจริงนะกูจริงแค่
เสิร์ชไปทีละ
อืม
หาอยู่
ลองทำมิวสิกกัน โอ้
มึงกดมันเลยแล้วก็พิมพ์เอาแล้วก็เว้าเอา กดไอ้ดอก
เนี่ยครับเอ่อ
ไอ้ดอกบัวกดดอกบัวนั่นแล้วก็เว้าเอา คือสมพงษ์อะไรอย่างนี้ว่า
ไอ้เสือไม่โทรหายังวะ
ใคร เนี่ย ขับรถไปเอาเสื่อหม้อวะมา
กูก็ว่ากูลืม